โอเคนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็จะมาล้างแอร์ด้วยตัวเองนะครับ ด้วยอุปกรณ์ในแอป Shopee นะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นโฟมล้างแอร์นะครับ สามารถซื้อได้จาก Shopee นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เก้าสิบสี่ บาทนะครับ ตัวที่สองนะครับก็จะเป็นนอก้าโฟมล้างแอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระบอกฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ ราคาอยู่ที่ สามสิบสี่ บาทนะครับในแอป Shopee นั่นเอง ตัวที่สี่นะครับก็จะเป็นผ้ายางกันน้ำนะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ ก็มีสามอุปกรณ์นี้นะครับที่ใช้ในการล้างแอร์ด้วยตัวเองนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการล้างแอร์กันเลยนะครับ ด้วยงบประมาณ สามร้อยยี่สิบห้า บาทนั่นเอง ราคาก็จะเท่ากับ การจ้างให้ช่างเขามาล้างแอร์เลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันสามารถล้างได้ถึง ห้าหก ครั้งเลยนะครับ มันก็จะคุ้มอยู่ที่ตรงนี้นั่นเอง โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปทำการล้างแอร์กันเลยครับ โอเคครับ ก็มาเริ่มต้นวิธีการล้างแอร์ด้วยตัวเองกันเลยนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ เราต้องทำการตัดคัทเอาท์ก่อนนะครับ ตัดไฟนั่นเอง เพื่อที่จะให้ไฟไม่ช็อตตัวเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราทำการตัดไฟเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการถอดหน้ากากของแอร์ตัวนี้ออกมานะครับ ก็ถอดหน้ากากออกมาได้เลยครับ ก็จะมาปานนี้นะครับผม ถอดออกมาแล้ว เราจะสังเกตได้ว่ามีมดอยู่ข้างในนะครับ อันนี้ไม่ได้ล้างมา หลายเดือนแล้วนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาได้ล้างนั่นเอง ขั้นตอนที่สองนะครับ ก็แกะอันนี้ลงมานะครับ ให้อยู่แบบนี้เลยโห โคตรสกปรกเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นแอร์ที่จะนำมาทดลองในการล้างนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราทำการถอดฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับ ที่อยู่ข้างในนั่นเอง ก็ถอดออกมาได้เลยครับ ถอดออกมานะครับ เอาตัวนี้ไปล้างในห้องน้ำหรือว่าใช้น้ำฉีดได้เลยนะครับ พร้อมกับใช้ โฟมในการฉีดเพื่อฆ่าเชื้อนะครับ ก็ขอตั้งไว้ก่อนนะครับ ถอดทั้งสองตัวเลยครับ อันนี้จะโคตรสกปรกเลยนะผม ก็เมื่อเราทำการถอดฟิลเตอร์แล้วก็ แกะฝาหน้าหรือว่าอะไรออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการนำ ผ้ายางนะครับ มาคลุมไว้ที่ตัวแอร์นั่นเอง เพื่อเดี๋ยวเวลาตอนเราล้างน้ำมันจะได้ไม่ย้อยลงที่พื้นนะครับ แล้วเราก็นำถังมา ก็เดี๋ยวผมขอนำผ้ายางมา ผูกกับตัวแอร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมทำการติดผ้ายางกันน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็คือนำผ้ายางไปผูกติดกับแอร์นะครับ เวลาเราฉีดน้ำเข้าไปในตัวแอร์น้ำจะได้ รั่วลงมาสู่ผ้ายางตัวนี้นะครับ แล้วเราก็นำถัง ถังน้ำนะครับ มารองไว้ข้างล่างนั่นเอง ซึ่งผ้ายางตัวนี้มันก็จะให้ มาแบบนี้นะครับ เป็นตัวยาวลงมาก็ลงถังน้ำได้เลยครับ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการใช้ ขวดฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ ฉีดไปที่ตัวแอร์ได้เลยนะครับผม ก็จะฉีดแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับฉีดไปแบบนี้ได้เลยครับผม ซึ่งน้ำทั้งหมดมันก็จะไหลลงสู่ ผ้ายางกันน้ำตัวนี้นะครับไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะรั่วลงพื้นเลยนะครับฉีดไปได้เลยครับ ฉีดล้างตัวทั้งฟิลเตอร์แล้วก็ตัวหม้อกรองอะไรให้เรียบร้อยนะครับ จะสังเกตได้ว่า สกปรกหายไปเลยนะครับเพราะว่าขวดน้ำนี้มัน แรงดันค่อนข้างสูงนะครับนี่ครับ สกปรกออกโคตรดีเลยครับ ก็ฉีดไปให้รอบๆเลยครับผม ขวดฉีดน้ำแรงดันตัวนี้เราสามารถปรับ ความแรงได้นะครับโดยการปรับที่หัวของมันนะครับในการหมุนนั่นเอง ก็หมุนมาแบบนี้มันจะเป็นฝอยๆนะครับ หมุนแบบนี้มันจะเป็นฝอยๆแบบนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่าครับ แต่ถ้าเราหมุนแบบ ปลดออกมานะครับมันก็จะเป็น แรงดันสูงนั่นเอง แบบนี้นะครับ ก็ฉีดไปได้เลยครับผม ประมาณนี้นะครับแล้วก็ฉีดไปให้ทั่วถึงเลยนะครับ ฉีดทุกซอกทุกมุมนั่นเอง เดี๋ยวผมฉีดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมา ทาอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนที่ ทำการฉีดโฟมนั่นเอง ก็เดี๋ยวมารับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ทำการฉีดน้ำล้างแอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ สิ่งสกปรกยังออกไม่หมดนะครับเดี๋ยวค่อยฉีดเพิ่มตอนที่เราฉีดโฟมไปแล้วนั่นเอง ขั้นตอนต่อไปนะครับก็นำโฟมตัวนี้ขึ้นมานะครับ โฟมในการล้างแอร์นั่นเองก็ฉีดไปที่ ไส้กรองของตัวแอร์ได้เลยนะครับ ฉีดไปแบบนี้เลยครับผม เขย่าก่อนก็ดีนะครับ ฉีดเข้าไปได้เลยครับ มันก็จะเป็นฟองลักษณะแบบนี้นะครับ กลิ่นค่อนข้างหอมนะครับกลิ่นกระป๋องตัวนี้เป็นกลิ่นมิ้นท์นะครับ ก็ฉีดเข้าไปที่ในส่วนของไส้กรองได้เลยนะครับมันก็จะทำการขยายตัวออกมา เป็นขนาดใหญ่นะครับ ประมาณนี้นั่นเอง แบบนี้นะครับโคตรสนุกเลยครับ อย่างกับฉีดวิปครีมใน เค้กเลยครับผม ก็ฉีดให้ครบทุกซอกทุกมุมนะครับ จริงๆใช้หมดกระป๋องไปเลยก็ได้นะครับไม่ต้องใช้สี่ห้าครั้งนั่นเองเพราะว่าราคามันรวมทั้งหมดยังไงมันก็เท่ากับ จ้างช่างติดแอร์มาติดมาล้างครั้งเดียวอยู่แล้วนะครับก็มันค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับ ก็เล่นให้คุ้มไปเลยก็ได้ครับฉีดให้เต็มที่ไปเลย แบบนี้นะครับผม ในส่วนของข้างล่างนะครับเป็นตัวพัดลมแล้วก็ฉีดไปด้วยเช่นกันนะครับ ก็ฉีดเข้าไปข้างในเลยครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวฉีดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ มันโฟมพวกนี้มันก็จะหายไปนั่นเอง ก็เดี๋ยวครบ สามสิบ นาทีจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ว่ามันจะสะอาดแค่ไหนนะครับผม ตัดภาพอะไรครับ ตอนนี้น้ำยามันก็ทำการกัดกร่อนสิ่งสกปรกอยู่นะครับ จะได้ยินเสียงแล้วมันก็ย้อยลงมาข้างล่างตรงนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะนำเดี๋ยวผมจะนำไมค์ไปใกล้ๆนะครับ เพื่อเป็น เอ เอส เอ็ม อาร์ นั่นเอง ในการล้างแอร์นะครับ นี่ก็คือไมค์นะครับ ลองฟังเสียงดูครับ มันจะมีเสียงกัดกร่อนของตัวโฟมน้ำยาแอร์อยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะได้ยินหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมเอาไมค์ไปจ่อใกล้ๆเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ กลิ่นค่อนข้างหอมเลยนะครับ เพราะว่าเป็นกลิ่นมิ้นท์นั่นเอง โอเคครับ เมื่อเราทำการปล่อยไว้ สามสิบ นาทีแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็รอให้แห้งนะครับผม ตอนนี้ก็เห็นว่าสะอาดมากเลยนะครับ เหมือนเครื่องใหม่เลยนั่นเอง ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็รอให้แห้งนั่นเอง หรือว่าใครมีปืนเป่าลมตัวนี้นะครับ ก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับผม โดยการเป่าแห้งนั่นเอง ก็จะเป่าประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับผม เมื่อมันแห้งแล้วก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้ผมล้างแอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูความสะอาดของตัวแอร์เลยครับผม ก็ค่อนข้างที่จะเหมือนใหม่เลยนะครับ พอล้างเสร็จ อันนี้ก็ล้างแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่ฟิลเตอร์ ก็ใส่ตัวกรองเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้นั่นเอง เมื่อเราล้างเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการปิดฝานี้ได้เลยครับ ฝากรอบนั่นเอง ปิดไปแบบนี้นะครับ มาดูกันครับว่ามันจะเปิดติดหรือเปล่าครับ หรือว่าจะช็อตเสียไปแล้วครับ ก็มาสับคัทเอาท์นะครับ นี่ครับผม แอร์เริ่มมาแล้วนะครับ เปิดทำงานไปแล้ว ก็ไม่มีการช็อตเกิดขึ้นนะครับ ก็แสดงว่าแอร์ยังไม่เสียนั่นเองค่อนข้างที่จะใหม่เลยนะครับ กลิ่นตอนนี้คือกลิ่นออกกลิ่นส้มเลยนะครับ โคตรหอมเลยนั่นเอง ก็ใครสนใจก็สามารถไปล้างแอร์กันได้ที่บ้านนะครับ โดยใช้งบประมาณประมาณ สามร้อยยี่สิบห้า บาทซื้อของใน Shopee ก็สามารถล้างแอร์เหมือนกับที่ช่างมาล้าง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้นั่นเอง ก็โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ก็มาสอนวิธีการล้างแอร์ด้วยตัวเองนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์และกดแชร์ และอย่าลืมกดปุ่มติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนั่นเอง ในส่วนของคลิปต่อไปนะครับ จะมีเทคนิคหรือว่ามีอะไรดีๆ มาแนะนำอีกก็จะมาทำคลิปลงอีกเช่นเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ